ได้ได้ได้ ไม่ได้
ทานอันนี้ทานอาเฉยอุ้ยน้ำตาไหลเหรอ
ไม่ค่ะ
อาเฉยน้ำตาไหลเหรออ๋อไม่ใช่แสงมันอยู่ตรงตาหนูเหรอ คุยอะไรอะคะ โอ้โหวันนี้คึกคักตลอดทั้งวันพูดเก่งตลอดทั้งวัน อ๋ออีกหน่อยหนูจะพูดแล้วใช่ไหม หนูไม่ต้องรอเจ็ดเดือนหรอกเนาะ เขาพูดอีกกี่เดือนนะแม่แม่
โอ้โหได้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้ว่าบูบูอีกสองเดือนก็พูดแล้วเนี่ย อะหนูจะพูดห้าเดือนเลยเหรอ ใช่ไหมคะ เพราะหนูตอนนี้สามเดือนหนูก็พูดแล้วอะพูดไม่หยุดเลยวันเนี้ย
ใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม